ผีแม่งโกงเกินผีวะ
ซื้อ Home Sweet Home มาหวังว่าจะได้หวังว่าจะได้เก็บเงินได้เก็บเงินซื้อพี่เอก HEARTROCKER วัดเข้ามาไอ้เหี้ยตัวละครเอก HEARTROCKER ราคา
เนี่ยขายขายเป็นเงินเท่านั้นนี่เนาะ
เออขายเป็นเงินทำไมเขาไม่ขายเป็นเหรียญอยากเล่น
อ่ะแล้วพี่แป้งอ่ะเนอะ
พี่แป้งก็ขายเป็นเหรียญเป็นอันเพชรเกัน ว่าไม่จะคุ้ม
เฮียเออ เออเรียบร้อยแล้ว ลบทิมลบทิม
ใจเย็นใจเย็นเอ่อที่ทำ
เอ๊บ
ที่ทำพิธีเด้อ นี่ไงวะ
เอาเอาพี่เอาเอาอยู่น้ำกัน
ฮะ อ่าโอ้เชี่ย
สติ๊กเตอร์
สติ๊กเกอร์พี่เอก หนี ไว โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายตัว ฮันแน่ไม่เห็นนะดิ ไม่เห็นนะดิไปละ
มาหากูละ
โอ้พี่เอกยังโกงอะครับ แม่งเอ้ย พี่โอ้โอ้ชิตพี่เอก วัด อืมอืม ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียวโอ้โอ้ โอ้สโลอีกนี่หายตัว
เรียบร้อยตาย
ไม่ออกโอ้ชิตโอ้ชิต ตายเลยตายเลยตายเลย สองวิญญาณ เอาหูแตกตาย หูแตกตาย
เฮ้ยโกงเกินโกงไป
ก็โกงไปโกงไปพี่เอกโกงไป พี่เอกโกงไปอ้าวหน้ากากหาย
จะตายเลยยังไงล่ะจะตายเลยยังไงล่ะ
โอ้ยพี่เอกเจอพี่เอกเจอพี่เอกเด็ดเจอพี่เอกเด็ด
เนี่ย จึง เดี๋ยวดาบเดี๋ยวดาบดาบพัฒนะ
ที่เน็ตเห็นบ่
วันนี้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 
ไกลเกินไกลเกินอันนั้นสี่สิบแปดเมตรกูเบิ่งแถวนี้กัน โอ้ยเชี่ย
เยี่ยยาอยู่นี่ ว่ากูเห็นแล้วกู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 เห็นกล้องกูเห็นกล้อง กล้อง
อ้าวพี่เอกบ่ได้นำกู กูทูบมาแล้วกูทูบมาแล้วเอ้า
กูกูมีทูบแล้วเหี้ย
อ๋อ เอาทูบไปพี่เอกมา
สัตว์เอ้ยเรื่องพาพี่เอกมาคุย
มึงจุดทูบอยู่ดิมึงจุดทูบอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูจุดต่อเดี๋ยวกูจุดต่อเดี๋ยวกูจุดต่อเดี๋ยวกูโอเคมึงไปปักเลยแล้วเดี๋ยวกูจุดทูบ
ทูบกูอยู่ในมือกูอีกวันนึงมันบอลเฮ็ดเฮ็ดอะไรกูได้
เออกูกูปักแล้วกูปักแล้วกูปักแล้วตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วหนึ่งตกแล้วหนึ่ง แล้วห้องจูบบ่วะ
ไปพี่เอกกับพี่เอกเลยเหี้ยพี่เอกกับพี่เอกเลยเหี้ยพี่เอกกับพี่เอกเลย
เออพี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กู
พี่เอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กู
เออพี่เอกกับพี่เอกเลยไอ้สัตว์พี่เอกกับพี่เอกเลยไอ้เหี้ย
พี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กู พี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กูพี่เอกไล่กู
ชี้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 
พี่เอกไล่กู พี่เอกไล่กู
ชี้
พี่เอกไล่กู พี่ไล่กู
ไปเก็บวิญญาณหมู่บ่ได้วะ
พี่ไล่กู พี่ไล่กู
เออหมู่เก็บแล้ว
พี่ไล่กูพี่ไล่กู กูรอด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 
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูได้กูได้เสาเข็มว่ะกูได้เสาเข็มว่ะ
กูได้สักเข็มเลยกำลังจะไปต่อกูจะไปต่อ
โอเคได้คนอันกูกูตอกวันนี้ สวยสวยสวย
กูต้องไปต่อกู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 ต่อไป แต่หมู่ตายว่ะไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย ชิแม่งเอ้ย
ต่อคิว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 
เฉยเฉยเฉย เฉยเฉย เฉย เชี่ยเชี่ยพี่เอกอย่าไล่ อย่าไล่ผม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 ไปละบาย เอาหมูตายหนึ่งเน็ตโน โอ้หมูตายแล้ว พี่สบายอีกแค่อันนึงนะพิธีกันนึง
กูต้องจีตายกูต้องจีตายแบบไม่ช้ากูต้องจีตายแบบไม่ช้า
พิธีอันนึงใช่กูละกูละ
กูต้องจีตายกูต้องจีตาย กูต้องจีตายกูต้องจีตาย
เนี่ยจะ เนี่ยจะเลยเข้ามาในห้องเนี่ย
มาดิมาดิ ตายแล้วตายแล้ว
มึงตายประเดี๋ยวเด้มึงตายประเดี๋ยวเด้
เออประเดียวประเดียวประเดียว
โอเคโอเค
มีมันมาเอาอย่างนี้
เย้ ย กินเร็วแล้วเน็ตมันกินเร็วแล้ว มามามา มามากับผมครับพี่เอกมากับผมครับ มากับผมครับมากับผมครับแบมแบมมากับผมครับมากับผมครับ จุกที่เดิมจุกเอ้ย
แล้วก็ตายที่เดิมตายที่เดิมเลย
โอ้โห โอ้โห พี่
โหดไป
พี่พี่เอกตีทะลุพี่เอกโกง มาอีกแล้ว ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด เชี่ยพี่เอกโคตรโกง ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด มันปักมันปักเว้ยมันปัก เว้ยมันปักทูบเว้ยมันปักทูบ มันมันไล่พี่เอกพี่เอกไล่อยู่ พระเจ้าว้าพี่เอกหายตัววัว ไม่เห็นไม่ใช่เหรอ เต็มหลังก็เตยทีเดียว อย่ายุ่งกับผม
ก็มาไว้บนนี้ดีกว่า เอาเหี้ยกูปิดเออไม่ปิดเออไปนี่ อันนี้ไม่นี่
พี่โคตรโกงเนี่ยพี่โคตรโกง เพื่อนเศร้า กูเห็นมันห้อง
จุกอยู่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  จุกอยู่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 บ่เห็นกูบ่เห็นกู ไฟไฟพองตี
เออกูเห็นพี่เอกกูเห็นพี่เอก
เอานี่ก่อนเนาะ
พี่เอกยืนล่าพี่ยืนล่า พี่ไปใส่วะพี่ครับ พี่เห็นกู เอ
เนี่ย
อเออเออ สวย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 ปักแดนหนึ่งปุ๊บ มันยังไงสิ มันยังไงสิเฮลโหลเฮลโหลไปไปเฮ็ดพิธีอยู่ช่วยกูเนี่ย ไปเฮ็ดพิธีอยู่ช่วยกูเนี่ย ขอร้องขอร้องพี่เอกขอร้อง เอาเอา
ตายแล้วตายแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
พี่เอกพี่เอกไม่ฆ่าพี่เอกไม่ฆ่าพี่เอกให้ชุบ พี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบเอาพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบ
ไปชุบไปดีไปชุบไปดีไปชุบไปดี
พี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบแล้วพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบแล้วพี่เอกให้ชุบแล้วพี่เอกให้ชุบ พี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบแล้วพี่เอกให้ชุบ พี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบพี่เอกให้ชุบแล้วพี่เอกให้ชุบ ปุ๊บเอ้ย คีย์บอร์ดมหาปลัย ยันมหาปลัยยันมหาปลัยฮัลโหล ได้ทั้งวันนะครับได้ทั้งวันนะครับตามมาครับ ได้ทั้งวันเลยครับได้ทั้งวันเลยครับ ได้ทั้งวันนะครับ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 ไอ้เอ้ยใบพี่เอกใบใบสิบวิเลยเกินเกินเกินใบสิบวิเกิน ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องเกิน ตามมาตามมาตามมา ตามมา ไม่ได้ร้องตามมา ตามมา อ๋ออีก โอ้ย เออ ขอชุบหน่อยขอชุบหน่อย พี่เอกใจดีดอก <laughs> ไม่ใจดี พี่เอกยังกู
พอละไอ้เหี้ย มาเล่นนะไอ้เหี้ยเล่นแบบกล้าไอ้สัตว์
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ช่วยไม่ได้เลยช่วยไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้ โกงเกิน